สนับสนุนโดย ล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขสัมผัสทุกความประทับใจกับเรือแกลนเพร์ล
กลับเข้าสู่รายการ E-News ในช่วงที่สองนะครับอยู่กับพี่จ้าแล้วก็น้องไก่กานะครับ
กุ๊กไก่ค่ะพี่คะกุ๊กไก่หรือไก่กุ๊กก็ได้นั่นเองนะคะแล้วแต่จะเรียกเลย
โอเค กุ๊ก ไก่
ไก่กุ๊ก
กุ๊กนี่คือยี่ห้อน้ำมันพืช
พักกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาอัปเดตค่ะ
ยังไม่พักเอาข่าวมาเอาข่าวมา
พักเรื่องพี่เพชรจ้าไง
โอ้ย
มาอัปเดตข่าวดีกว่านะคะพี่เพชรจ้าหลังจากนะคะที่มีหลายๆคนนะคะไปเจอที่โรงพยาบาลระหว่างคุณศรีริต้ากับคุณขันเงิน
โอ้โหรุ่นน้องพี่ที่มหาลัยมกรุงเทพ
ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยเขาบอกว่าบังเอิญว่าไปตรวจร่างกายวันเดียวกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีคอนเสิร์ต Fatboy Slim
อ่า
เขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณศรีริต้าเนี่ยกับคุณขันเงินเขาไปโชว์หวานกอดเนื้อกอดคอกันนะพี่
ใช่ มีเหยี่ยวข่าวนะครับบอกว่าเห็นเลยว่ากอดคอคุยกันกันนุ้งกันนิ้งกันนิ้งกันนุ้งนะครับงานนี้เรามาเจอน้องลิต้านะก็อยากจะรู้ว่าลิต้าจะว่ายังไงเป็นแฟนกับฉันหรือยัง
อ๋อ หรือยังจ๊ะ
ก่อนฟัดเหวี่ยงกับขันเงินที่แฟตบอยสลิมในคอนเสิร์ตยังไงมั่งครับ
โอ้ยไม่มีค่ะไม่มีไม่มีทางเลยค่ะ
ครับจริงๆเราไปดูด้วยกันหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไปดูด้วยกันด้วยค่ะก็คือเขาเขาเล่นเปิดนะคะแล้วก็เออเขาก็ลงมาหาก็ยืนคุยกันปกติแล้วก็ยังมีเพื่อนอีกตั้งหลายคนนะคะ
ครับ ครับก็คือ confirm ว่าไม่ได้ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงหรือ
ค่ะ ไม่มีทางเลยค่ะไม่มีทาง
เราไปกอดคออะไรกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่มีกอดคอด้วยจับมือยังไม่มีเลยค่ะ
ครับ ครับก็
ไม่ได้ยืนใกล้กันด้วย
แต่ว่าเรามี
เราดอกไม้ไปให้ด้วย
แต่เอาดอกไม้ไปให้
ไม่มี
ครับก็คือ
ใครเอาข่าวมาค่ะ
ก็คือยืนคุยกันปกติ
ยืนคุยกันแบบเพื่อนปกติเลยแล้วก็แบบไม่ได้ใกล้ชิดด้วยค่ะ
เพราะอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าลิต้ากับขันก็เลยไม่ค่อยที่จะพูดเรื่องความสัมพันธ์ชัดเจนว่า
คือมันยังไม่ไปถึงไหนกันนะคะก็ยังเป็นเพื่อนอยู่อย่างที่ต้าบอกอะค่ะคือถ้าเป็นคบกันเป็นแฟนเมื่อไหร่ต้าก็บอกเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราก็เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะก็ยังรู้สึกดีกันแบบเพื่อน
ขันค่อนข้างค่อนข้างให้เกียรติลิต้ามากว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
และความสัมพันธ์ของลิต้ากับขันนะคะ
ก็ต้องให้เวลาคือจริงๆแล้วริต้าแบบก็เจอเขาบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยอะไรมีโอกาสก็คือเจอกันตลอดนะคะก็ถ้ามีเวลาว่างตรงกันก็นัดกินข้าวดูหนังอะไรอย่างงี้มีบ้างแต่ว่า
เขาเป็นผู้ชาย
ริต้าไม่ได้ว่างอย่างนั้นนะคะนานๆจะมาเจอกันที
ว่าตอนนี้กำลังดูพี่ขันเงินอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะ
ก็ถ้า ก็ ถ้าเป็นผู้ชายตอนนี้ก็ถ้าเป็นเพื่อนนะคะก็สนิทคนนี้มากที่สุดตอนนี้ค่ะแต่ว่าจะพัฒนาถึงนั้นไหมเดี๋ยวก็ต้องดูเพราะว่ามันก็ เราก็ค่อนข้างแบบมีอะไรที่แตกต่างกันเหมือนกัน
อ่ะออกมายืนยันว่าตอนไปเนี่ยไปจริงจ้ะแต่ว่าก็ไปทันดูเพลงสุดท้ายของไทเทเนียมเพราะว่าเขามาเล่นเปิดให้กับแฟตบอยสลิมนั่นเอง
ลิต้าบอกว่ามีอะไรที่ต่างกันพอสมควรกับพี่ขันเงินของเรา
อ๋อ
ถ้าเกิดอยากอะไรได้ใกล้ๆกันเนี่ยนะ
อืม
นางแบบต้องคู่กับนายแบบ
ในแบบสูงเท่าไหร่เราอะสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหก
อยู่ตรงหัวไหล่ของคุณสิริต้ามามาว่ากันต่อเลยดีกว่านะคะเมื่อกี้เราพูดถึง Nice to meet you ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มาพูดถึงหนุ่มเชนกันดีกว่าค่ะเชนธนาค่ะที่เขามีรักนะคะกับสาวที่อายุเยอะกว่า
รุ่นพี่รุ่นพี่
อ่าคุณต่ายชัชดาพรนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
อืมเขาบอกว่าทะเลาะกันงี้
มีงานเข้าไง
อืม
เออบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออ ทะเลาะกันหนักถึงขั้นแบบเลิกกันเลย
จริงเหรอ ตอนเขารักกันนี่กูไก่เห็นสวีทหวานมากๆเลยพี่อ่ะไปฟังกันหน่อยดีกว่านะคะว่าคุณเชนคุณต่ายตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ
คือมี เพิ่งผ่านวิกฤตมาคือคือที่แบบว่ามีกระแสเนี่ยเพราะว่ามันมีมูลนิดนึงอะไรเงี้ยมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเหมือนประมาณว่ามีเรื่องเรื่องสาวๆนิดนึงนะแต่ว่าคือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแต่ว่าทางเขาอาจจะแบบว่าเข้าใจผิดนิดหน่อยก็เลยยาวตอนนี้ดีแล้วครับดีดีเลย
เล่าให้ฟังนิดนึงไหมคะว่าเรื่องสาวๆตอนนั้นเนี่ยร้ายแรงขนาดไหนหรือว่าเข้ามาแทรกแซงยังไงบ้าง
คือมันร้ายแรงตรงที่มันมีเรื่อยๆแล้วแบบว่าเหมือนเหมือนเขาไม่พูดเออมันพอมันเขาไม่พูดปุ๊บมันก็เลยแบบว่านิดหน่อยก็เอาแล้วเออเรื่องแบบจอดรถไกลไปหน่อยเดินไกลหน้าหงิดมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี feel แบบนี้บ่อยๆหรือว่า
ไม่ปล่อยให้สาวๆมีมาเรื่อยๆอะ
มันไม่คือมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องมันเป็นเหมือน character ผมมากกว่าผมว่านะเออบางทีเหมือนเวลาเราไปถ่ายรายการบางทีอย่างเงี้ยก็จะมีแบบหยอดบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคิดไหมจริงๆมันก็ไม่มี
ต้องระวังเรื่องสาวๆมากขึ้นไหมเพราะว่ามันเป็นปัญหาเดิม
ระวังครับก็เดี๋ยวนี้ทวิตเตอร์ไม่มีชื่อผู้หญิงเลย
อ๋อ
จะแบบทวิตน้อยลงมาก
ที่มีข่าวปัญหาเรื่องสาวๆตัวเองเราตัวเราเองมีวอกแวกไหมคะ
เออมันก็มีบ้างคือผมก็ยอมรับว่าผมผมไม่ใช่ผู้ชายที่แบบว่าเรียบร้อยมากมันก็มีมีวูบหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยคนนี้น่ารักนะคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาถามตัวเองจริงๆแล้วคือแบบเรารู้สึกว่าเราควรจะหยุดได้แล้วนะเพราะว่าเพราะว่าต่ายเนี่ยถ้าเกิดคือพูดเป็นเป็นกลางๆเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วก็รักครอบครัวนะผมก็แบบไม่ไม่อยากไม่อยากเสียคนนี้ไปเอาจริงๆ
ตอนนี้มีข้อตกลงอะไรกันระหว่างสองคนไหมคะ
ก็ไม่มีก็ก็ส่วนใหญ่เขาจะขอแบบว่าเออจะทำอะไรเนี่ยก็ให้อย่าลืมนะว่ามีแฟนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะขอแบบน้อยใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะเขาก็บอกแล้วเองนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมก็มีทะเลาะกันบ้างทะเลาะกันดีกันเป็นเรื่องปกติของคู่รัก
เรื่องที่จอดรถเหรอจอดไกลไปหน่อยก็ทะเลาะกันเงี้ยเหรอเพิ่งรู้ว่าน้องต่ายมีมุมนั้นด้วย
งอนงอน งอนงอนทำไมพี่เพชรจ้าจะแก้ไขไง
เออ ถ้าเป็นแฟนพี่พี่ให้คนขับรถไปส่งหน้าห้างเลย
โอ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเดี๋ยวโดนแดดเดี๋ยวโดนแดด
้ หน้าห้าง หน้าห้างแล้วก็หายไปอย่างงี้
ใช่ หายไปจะกลับเมื่อไหร่โทรเรียกเดี๋ยวคนขับรถมารับ
อ๋อ ดูแลดีขนาดนี้นะคะทำไมเราแอบเห็นนิวเคลียร์เดินที่สยามคนเดียวตลอดเลยล่ะ
เออ อ๋อคนขับรถไปกับพี่ไม่ได้ไปกับน้องนิวเคลียร์
อ๋อ โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์
เออ
ข่าวต่อไปดีกว่านะเดี๋ยว ข่าวต่อไปค่ะคราวนี้เป็นเรื่องราวนะคะของนางเอกทางฝั่งช่องสามกันบ้างดีกว่า
อ้อยมึน
มากกี้ราศีอายุเยอะแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
ครับ
น้องมากกี้นั่นเองนะคะ
โอ้ชุดแดงแรงฤทธิ์เลยนะเนี่ย
สวยสาวสวยนั่นเองนะคะล่าสุดค่ะมีรูปหลุดออกมาค่ะเป็นภาพหลุดนะคะที่
หลุดอะไรอีก
นางเอกสาวค่ะเขาไปกับแฟนหนุ่มเขาคุณต้องไปไหนมาไหนแถมแบบว่าไปรับไปส่งเออดูแลกันดีมากๆเลยนี่นะคะความรักความรักแบบหวานฉ่ำมากๆเลย
อ๋อ คบมานานแล้ว ครับ ถูกต้องแต่เรื่องราวมันไม่ได้จบที่ความรักนะครับระหว่างน้องกี้กับแฟนนะครับแต่มันมาตกอยู่ที่คุณแม่นะครับข่าวบอว่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยนะเขามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องราวของงานของมากกี้มาก
ค่ะ จ้ะ อืม <clears throat>
เออเราก็เลยเอ้ยแล้วมันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยอยากรู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เขาเมาส์กันมาแล้วมากกี้
จ้าไปฟังมากกี้กันดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ยังเหลืออีกหกคนนะครับซึ่งจะเป็นหกคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็ วันนั้นไปทำงาน กับพี่บอยกับพี่จ๊ะ แล้วเป็นงานของพี่ต้อง
ที่จะได้เข้ารอบต่อไปนะครับนั่นคือ
ก็คือเขาเปิด
รอบ
ละครเรื่อง Six Sense นะคะ
สุดท้ายรอบชิงชนะเลิศในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับ
ก็แถลงข่าว Six Sense แล้วเราก็ไปร่วมงานเสร็จแล้วก็เลยคุยกันว่าเออพี่ต้องเดี๋ยวจะ
คนต่อไปนะครับเอ
พาไปกินข้าวเลี้ยงขอบคุณสามคนที่แบบว่ามาร่วมงานด้วยที่มาช่วยงาน
เอ็มสามสิบสองน้องจ้าเอ๋
ก็เลยไปนั่งกินข้าวกันค่ะ
หนูน่าจะเป็นแบบสองคู่เลยไหนก็เป็นบอยกับจ๊ะแล้วก็เรากับพี่ต้อง เออ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เพราะ
ตอนนี้เรามีเพียงแค่สามคนสุดท้าย
คือ ลองไปถามพี่บอยเอาเองแล้วกันเพราะพี่บอยกับพี่จ๊ะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกัน
จะได้เข้ารอบจากชื่อของเราแล้ว
แสข่าวว่า
ที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ
คุณแม่ค่อนข้างจะแบบเข้ามายุ่งกับเราในเรื่องการทำงานเยอะ
อ๋อ อันเนี้ยหนูได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้ว อยากจะบอกว่าแม่หนูไม่เคยมาส่งที่กองเลยค่ะ แม่หนูไม่เคยมาเลยค่ะ หนูทำงานมาหกปีอ่ะ แม่บอกไปเองเถอะลูก แม่เหนื่อย แม่ขอนอน ตื่นตีห้าไปเองเถอะลูก
และนี่นะครับคือโฉมหน้าของผู้เข้ารอบทั้งหมด
แม่ไม่เคยมาเลยค่ะ แล้วแม่หนูจะมายุ่งวุ่นวายได้ไง
สามสิบเอ็ดคนนะครับกับมิสโมบาย
โอ้
อืม
น้องมากกี้เมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่คุยคุยคนเดียว ว่าน้องมากกี้เป็นคนที่สวยเนาะ
ใช่แล้วก็หัวอกเดียวกับพี่เลย
ทำไมอะคะคุณพ่อคุณแม่
อยู่ในวงการมานานแม่ไม่เคยมาส่งเลย
อืมตายแล้วคุณแม่บอกไม่รู้ไปส่งทำไมอะเวลาลูกไปแถวๆรัชดาบ่อยๆแม่ก็ไม่อยากไปไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย แม่ถ้าดูอยู่อ่ะเข้าใจบ้างนะ
อ่า
หัดมารับมาส่งบ้างไปเที่ยวผม เมาเนี่ยตีสี่ตีห้ามารับบ้าง
เพชรจ้าอายุเท่าไหร่แล้วโอ้ยคุณแม่ไปส่งอะสำหรับน้องมากกี้นี่นะคะก็บอกว่า
สามสิบกว่า
โอ้โหแรง น้องมากกี้เนี่ยเขาก็บอกว่ารู้จักกันมานะคะ หกเจ็ด ปีแล้วก็ว่างก็เจอกันมากินข้าวกันก็ไม่ได้สวีทหวานอะไรขนาดนั้นเออส่วนเรื่องคุณแม่เนี่ยนะคะ
ค่ะ เออ
ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละคุณแม่ไม่ได้มาส่งเลยอืม
แต่ถ้าเกิดไม่มีใครไปรับไปส่งเนี่ยพี่จ้ายังว่างอยู่นะ
ว่างตลอดนะว่างตลอดเลยก็บอกแล้วเนี่ยเห็นนิวเคลียร์เดินอยู่คนเดียวที่สยามเนี่ยยังไง
ฮะ
อะไรนิวเคลียร์ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เออ
ฮะ
<laughs> เอาว่ายังไงนะคะ ก็ติดตามไม่ดีแล้วกันของผลงานน้องมากกี้นั่นเองนะคะ ล่าสุดก็ที่มีเอ่อเรื่องสิ่งหัวใจเห็นขุนเขาผ่านกันไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะ
ครับ อื มเรื่องนี้ตอนแรกพี่ได้เล่นด้วยนะ
เล่นเป็นอะไรเป็นก้อนหินเป็นภูเขาเป็นอะไรเป็นเป็นโอ้เป็นวัว
อืมใช่ เป็นขุนเป็นขุน
เป็นวัว อ่ะล่ะไปเบรกกันก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้านะคะ Internews รออยู่ค่ะ
ขอขอบคุณ เรือแกลนเพร์ล